สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมนะครับ Gaming Bird และวันนี้ผมจะมารีวิว Exotic muramasa นะครับผมเป็นตัวที่รีเมคมาจาก ซามูไรนะครับ Exotic ซามูไรธรรมดารีเมคมาเป็น Exotic muramasa เพราะว่าเดี๋ยวมันไปซ้ำกับ ริแซเดนะแล้วจะโดนฟ้องอย่างรอบที่แล้วอีก เริ่มจากการโจมตีปกติของปีแสงแล้วกันปีแสงจะมีสองโหมดนะเป็นเปิดแสงกับปิดแสงปิดแสงจะเพิ่มความอึดแต่ว่าจะเดินช้าอันนี้จะความอึดปกติแต่ว่าจะเดินเร็ว
Okay.
เร็วมากเลย ที่ปกติก็ damage แต่ละครั้งที่ไม่สุ่มเหรอตีปกติไม่สุ่มโอเค อันนี้เป็นคลิกเมาส์ปกตินี่เป็นอย่างนี้ แอนิเมชันแบบนี้ ถ้าเป็นท่า E ตอนปิดแสงก็เป็นประมาณนี้ ยี่สิบแปด แล้วก็ติดเลือดออก นิดหน่อย นี่ damage จะไม่เท่ากันนะจะเป็นการ random damage ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบอ่ะให้ให้เท่านี้ ถ้า E จะใช้สปุ๊บจะทำให้คนอื่นล้มด้วย damage ก็น่าจะเป็นท่าที่ใช้บ่อยที่สุดสำหรับ Exotic muramasa ต่อไปเป็นท่า R เป็นการสับลงมา แต่แอนิเมชันดูไม่ง่อยยังไงก็ไม่รู้มันเหมือนอ่าคนไม่มีแรงฟันแล้วมาฟันดาบ ประมาณนั้น ท่า T จะเป็นการ นี่ท่า T จะเป็นการหมุนตัวท่านี้แรงสุดๆไปเลย ชอบมากต่อไปท่า F จะเป็นการ Star Burst Stream ไม่ต้องกดค้างแค่กด F ทีเดียว ใช่เป็นประมาณนี้ ต่อไปเปิดแสงนี่ดาบจะเรืองแสงมาแล้วจะตั้งการ์ดนี้จะทำให้ลด damage ลง ประมาณครึ่งหนึ่งมั้ง E ก็จะเปลี่ยนจากสับแบบนี้เป็นนี้ไปกลายเป็นสับจากบนขวามาล่างซ้าย ตอนนี้เร็วมาก ต่อไปท่า R เป็นเหมือนท่า E นะใช่เหมือนเลย ต่อไป T การจิ้มแล้วก็ฟัน ต่อไป F F ใช้ไม่ได้ต้องรอเลือดโลโลก่อนต้องเลือดแดงๆถึงจะใช้ได้ โอเคก็เป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปดูการเล่นจริงเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไปลักพาตัวคนมาช่วยรีวิวmuramasaแล้ว เอออย่างแรกลองท่า F ตอนเปิดไฟก่อนจะลอง F แปด โอเค พอพอพอ จะลอง <laughs> อย่าเพิ่งใจเย็นพอก่อนอ่าจะลองท่า F แบบเปิดไฟนะก็จะเป็นประมาณนี้ You shall die นะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยว reset character ก่อน โอเคผมก็จะ พี วี พี สามตานะครับผม ตอนนี้ข้าพเจ้าก็อยู่ในโหมดพร้อมรบแล้วนะเออลืมบอกไปผมไปสั่งทำเสื้อมานะตอนนี้ นี่มีเขียนว่าไนโตรด้วยเป็นเสื้อฮูดนะตอนแรกเป็นลายกันดั้มแต่ว่าสั่งให้เขาเปลี่ยนเป็น ตรงนี้เป็นรูป Roblox นะสีดำๆแล้วข้างหน้าก็เปลี่ยนจากกันดั้มเป็นไนโตร รู้สึกเท่มากเลยในชุดนี้กางเกงก็สั่งมาทำเหมือนกันรวมๆแล้วประมาณสามสิบบาทถ้าจะซื้อเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้เลยนะแต่ผมไม่ได้เงินนะ แค่บอกเฉยๆเท่ เริ่มสู้เลยอ่าแนะนำให้ใช้ท่า E บาดให้โดนโอ้ย ยังพูดไม่ทันจบเลย รีบเหรอ เฮ้ย อ่า จะกระโดดถีบอย่างเดียวเลยดูดิ พยายามโลเลือดก่อนนะแล้วค่อย ใช้ F โดนนะโดนโดนโดน ช็อปแชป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  ผมในซามูไรระดับ cosmic อุ้ย ไม่โดนหรอกถ้าอาจะใช้โดนยากต้องให้ล้มก่อนนะถึงจะใช้โดน เฮ้ยหลบ อ่าท่านี้อ่าถึงแม้จะแรงแต่ว่าก็มีข้อเสียก็คือตรงที่ว่าถ้าใช้เปิดโหมดร่างเอ่อดาบเป็น lightsaber แล้วจะเดินช้านะ แล้วจะ ฟันตามใครไม่โดนนั่นแหละข้อเสีย สวย แป๊บหนึ่งรอแป๊บรอแป๊บ ลืม reset character ไม่งั้นเลือดก็น้อยไปสู้เพราะว่าเสียเปรียบพอดี จะบอกว่าจัด character ใหม่อ่ะรู้สึกว่าเท่ดีนะ สาบไปสั่งทำมาเลยเนี่ยโอ้โห สั่งทำโดยเฉพาะ แล้วมันก็ยังดูไม่ค่อยดีอ่ะตรงตัวหนังสือมันไม่ค่อย เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยชัดนะตรงตัวหนังสือชัดป่าวะ โอเค น่าจะชัดแหละ น่าจะเป็นที่ตาผมไม่ดี เก่าอะ สาม สอง หนึ่ง go เปิดไปร้องได้นะ เฮ้ยบาร์เข้ามา เฮ้ยไม่โดน โดนโดนโดนอุ้ยสะบัดเมาส์แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเอาลอยได้ ลอยได้ยังไง อันนี้คือเน็ตกระตุกเหรอ ยังไงเนี่ย โอ้โดยทรงละน่าจะบ้านฝนตกเน็ตกระตุก เอาบ้างเอาบ้าง Star Bursting ถ้า F เนี่ยพยายาม ถ้าใช้ไปเรื่อยถ้ากด F พร้อมกันอะ แนะนำให้เอ่อกด C ด้วยนะเพื่อเป็นการไถเราจะหลบ damage เราจะหลบ damage ได้เยอะกว่าเขา ถ้าเรากดกด C เงี้ยเราจะเป็นการ dash แล้วมันจะหลบ damage เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเสียเลือดน้อยกว่านะ แล้วพยายามสะบัดเมาส์ไปทางที่เขาอยู่ นี่แหละวิธีการเล่น นี่โดน ประมาณนี้นะ เฮ้ยจะใช้ ulti ยังวะ คงไม่ใช้แล้วล่ะเลยอะเฮ้ยใช้ว่ะกด Z ว่ะ <laughs> แดดหลบแดดหลบสบายสบายชิวชิว ชิวชิว เข้าไปปาดหนองทีนึงอุ้ยไม่โดน เจาะหนองไม่โดนไปไปเอาใหม่เอาใหม่ ชึบ นั่ง พูดคนเดียวเหมือนบ้าเลยเออ ปาดหนองสวยก็ขอบคุณน้องคนนี้ที่มาช่วยด้วยนะครับผมก็ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วมันก็มีแค่นี้แหละเฮ้ยจะดึงดิสเหรอ ดึงว่าอ๋อไม่ดึงโอเค ก็ขอบคุณด้วยนะแล้วก็ขอบคุณบาสที่ให้ยืมเซิร์ฟวีด้วยเพราะว่าขี้เกียจซื้อเองถึงแม้จะไม่ตังค์แล้วก็ไม่ซื้อ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
On the highway of dreams, in the summer situation, going to the extremes. There ain't no destination. No destination. Drive on, accelerate, move fast in celebration.